ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ช่วงสุดท้ายครับในช่วงคุยข่าวกับข่าวลูกทุ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของอาชีพการเป็นแมวมองครับก็บอกว่าถ้าวงการบันเทิงเนี่ยเราจะคิดถึงว่าแมวมองที่เป็นผู้ปั้นผู้สร้างนะครับในสมัยอดีตเราก็อาจจะนึกถึงคุณพจน์อานนท์คุณเอสุภชัยอันนี้คือในฝากฝั่งของดาราฝากฝั่งของลูกทุ่งก็มีเหมือนกันครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นหนึ่งในผู้ที่อยากจะได้รับการเป็นนักร้องนะครับก็แน่นอนที่สุดครับก็คือการจะต้องไปเจอกับแมวมองและแมวมองก็จะพาเราเข้าสู่การเป็นนักร้องเต็มรูปแบบวันนี้ครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากแมวมองหรือว่านักปั้นนักสร้างท่านหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงนะคะโด่งดังในแวดวงลูกทุ่งมากๆเลยทีเดียวค่ะต้อนรับคุณตุ๊ดนาฬิกาค่ะ
สวัสดีครับพี่ต้นคร
สวัสดี
สวัสดีค่
ับโอ้โ
ครับ สวัสดีครับ
ะ
ห
สวัสดีครับคุณท็อปและก็คุณน้อง
อ๋อแมวมอง
แมวมองเมียวเมียว
อ
เอื
แม่
ม
อ
เขินครับเพราะว่า
แมว
อ่า
นะ
แมวมองเมียวเมียว
แมวมองในวงการบันเทิงอย่างคุณพจน์เขาก็จะมีที่ไปมองมองไปส่องส่องอะไรของเขาเนี่ย
เออ เอออย่างคุณพจน์อานนท์เนี่ยเขาไปสยามนะ
แล้วเออ
นะฮะ
เออใช
คุณเอสุภชัยเนี่ยเขาก็ไป
่
นะ
เวทีแบบว่าประกวดประกวดอะไรอย่างนี้เออ
ไปลงโรงเรียนบ้างอะไรอย่างนี้เออ
แล้วแมวมองในในวงการลูกทุ่งนี่พี่ตุ๊ดทำยังไงฮะ
ต้องไปมองที่ไหนยังไงคะ
ถ้าเป็นแมวมองลูกทุ่ง
ค่ะ
หนึ่งเราก็จะต้องดูติดตามข่าวสาร
อืม
ว่าเขามีอะไรยังไงกันบ้างและเราก็อาจจะ
อ่า
ไปดูบ้างหรืออาจจะหาเองบ้างหรือเอ่อด้วยความที่เราจัดงานบ่อยไป
อืม
อืม
ต่างจังหวัดบ่อยๆเราก็ได้เจอเจอกับรากหญ้า
อ๋
อ๋อก็เรียกว่ามีเพชร
เจอเจอกับ
อ
มากมาย
เออช้างเผือกตามต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
เออ
หรือว่าเวลาไปจัดคอนเสิร์ตก็จะมีวงเล่นก่อนเวลาเอ้ยไม่ใช่วงก่อนเวลาสิมีวงใน
อืม ค่ะ
ที่เขาโชว์
ย่านนั้นเออวงเจ้าถิ่นเขาจะเล่นก่อน
อ่า
ค่ะอืม
แล้วถึงจะมีศิลปินมา
อ่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูว่าเออมีใครมีแววบ้าง
อืม
ครับ
นะครับวิธีการที่จะไปดูว่าใครคนใดคนหนึ่งที่จะมีแววเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่า
แน่นอนที่สุดว่าการเป็นผู้ที่เฟ้นหา คนในการเป็นนักร้องเนี่ยพี่ตุ๊ดดูอะไรบ้างนอกเหนือจากเสียงต้องโอเคสะดุดหูและพร้อมที่จะเป็นนักร้อง
ครับ ก็แน่นอนนะหนึ่งต้องเป็นเสียงอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
สองก็เป็นเรื่องราวของบุคลิกการ entertain
อืม
บนเวทีว่ามีแววที่จะไปต่อยอดหรือว่ามีแววที่จะไป เอ่อเรียกได้ว่าเพิ่มเติมตรงไหนที่ ใช้เวลาไม่มากนักแล้วก็เข้าใจในการทำงานอะไรพวกนี้ฮะต้องต้อง
ก็อยู่
อืม
ต้องต้อง
อยู่อันนี้มันอยู่ที่อะไรฮะการคุยก่อนหรือว่าได้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ต้องพอเราเจอน้องเขาหรือเจอใครก็ต้องมาคุยดูว่า
อ่า
เออคุยแล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม
มีวิสัยทัศน์กับวงการลูกทุ่งเป็นอย่างไร
อืม
ค่ะ
หรือว่ามีการยอมรับในคำติชมของเราไหมหรือว่าอุ๊ย
อ่า
เออ
ไม่ได้เขาถูกอย่างเดียวนี้ก็
เออนะคะหน้าตา
ไม่ได้ต้อง
อืม
เป็นยังไงต้องสวยต้องหล่อไหมในมุมมองของพี่ตุ๊ดเนี่ย
อืม
หน้าตาถ้าเป็นสมัยนี้ผมคิดว่าก็มีส่วนนะพี่ท็อปนะเพราะ
ก็มีส่วนอื
อ่า
ว่า
ม
การแข่งขันสูงมาก
อืม
อืม
นักร้องทุกวันนี้แทบจะว่าไปไหนก็เจอกันเยอะแยะเลย
อืม
เออ
มีซิงเกิลมั่งเพลงสองเพลงก็เป็นศิลปินกันแล้ว
ก็เป็นนักละเออ
ค่ะ
เป็นนักร้อง พี่มีงานไหมมีอะไรเรียกหนูนะนี่เรียกว่า
อืม
อ่าฮะ
เยอะมากวันๆใช่ไหมฮะอย่างคุณท็อปกับคุณน้อยก็คงจะทราบดีตรงนี้ครับ
เออใช่ อืม
อืม
งั้นเราก็ต้องแบบเอาหน้าตาแบบโอเคนะแล้วถ้าเกิดว่าไม่สวยมากไม่หล่อมากแต่ว่าผ่านไปนี่มีมีดมงมีดหมอฉีดนู่นทำนี่
เออ
ถึงขั้นนั้นนะฮะพี่ตุ๊ด
ผมว่า
มาโมเงี้ย
ผมว่าอย่างนั้นไม่ควรฮะเพราะว่าการเป็นนักร้องลูกทุ่งเนี่ย
ไม่ควรอืม อืม
สิ่งที่สำคัญผมว่าน่าจะเป็นเรื่องเสียง
เสียต้องมาอันดับหนึ่ง
อ๋อ
เสียงอันดับหนึ่งเลยสอง
อืม
ค่ะ
ก็เป็นการแสดงออกหรือเป็นการมี
อืม
เรียกได้ว่าเข้าใจถึงระบบของวงการเพลง
อืม
อ๋อ
คือวงการเพลงกับวงการแสดงจะไม่เหมือนกัน
อ๋อยังไงครับ
คือวงการเพลงเนี่ยจะต้อง เรียกได้ว่าเข้าใจถึงการทำงานว่าจะ
อืม
หลังเวทีหน้าเวทีการความเป็นอยู่ไปงานวัดไปงานบุญงานบวช
อืม
ก็จะเป็นอะไรที่เข้ากับทุกอย่างได้หมด
ก็คือต้องเป็นคนง่ายๆพร้อม
ใช่คนนั้น
สบาย
ลุย
ใช
สบายเออ
อ่าถ้าเป็นแบบดาราหน่อยก็อาจจะต้องแบบว่าโอโอหน่อยแบบว่ามีที่พักมีเต็นท์มีคนดูแล
ครับผม <laughs> ใช่
เออ
นั่นเป็นอีกมุมหนึ่ง
ครับ ใช่
เออ
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ลุย ก็คงไม่ได้
ยากเพราะวงการลูกทุ่งบางคนกว่าจะประสบความสำเร็จนี่ใช้เวลาเหมือนกัน
เออ
เออไม่ใช่แค่อัลบั้มเดียวนะ
ใช้เวลาต้องอดทนใช่ใช่ต้องอดทน
อืม
แล้วก็ต้องเป็นคนที่รักวงการแล้วก็รักที่จะสืบสานเพลงลูกทุ่งให้อยู่กับคู่กับ
อืม
อืม
วัฒนธรรมหรือว่าคู่กับเราตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืมนะครับ
อืม
มันจะไม่ฉาบฉวยเหมือนดาราที่มาแล้วไปไป
มาไปอ๋อ
คนที่เขาร้องเพลงนี้ก็จะมีมีความรักมีความมุ่งมั่นจริงๆครับ
อืม
มากกว่าซึ่งเราพอมันมีความตรงนี้มากกว่าเราก็เลยต้องเฟ้นหาอะไรที่มันมากกว่า
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งยากนะฮะการที่ไปเฟ้นหาช้างเผือกเฟ้นหาเพชรจากในต่างจังหวัดต่างๆหรือว่าใครก็ตามแต่ที่เป็น nobody อ่ะมาให้มาเป็นแบบ star
ยากนะครับผมว่าเพราะว่าอย่างที่ผมปั้นดารากับนักร้องเนี่ยผมว่า ดารายังยากกว่า แต่ว่ามาเจอนักร้องนักร้องลูกทุ่งยากกว่าอีก
อืม อืมยากอีก
ยากกว่าอีก
เพราะว่าเพราะว่านักร้องลูกทุ่งนี่ต้องต้องมีลูกเรื่องลูกอะไรเยอะใช่ไหม
คือมันต้องครบเครื่อง
เออ
มันต้องครบเครื่องไงฮะ
อ๋อ
อืมยากยาก
บางทีแบบหน้าตาดีบุคลิกดีแต่ร้องเพลงห่วยไม่ได้ก็ไม่ได้ละเออมันก็มี
ไม่ได้ไม่ได้
อืม
หลายองค์ประกอบกันขึ้นมานะฮะแล้วทุกวันนี้เนี่ยยังปั้นยังสร้างยังเป็นแมวมองยังไปแอบซุ่มมองใครยังไงอยู่ไหมฮะ
ใช่ฮะ ฮะ ปั้นอยู่ทุกวันนี้ก็ยังปั้นอยู่ครับเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
การที่เรารับงานคอนเสิร์ตจัดงานคอนเสิร์ตบ่อยๆเราไปทุกที่เราก็จะมีวงที่มาเล่นก่อนหรือว่าบางที
ค่ะ มีโอกาสได้เห็นเนาะอืม
ท้องถิ่นก็จะแนะนำว่าคนนั้นร้องดีคนนี้ร้องดีก็จะมาร้องให้เราฟังในวันนั้นเลย
อืม อ่า
อ๋อ
คือรู้รู้ว่าเรามาจัดงานที่นี่ก็จะมาร้องให้ฟังคืนนั้นเลย
อืมอืมอืม
เราก็เหมือนไปนั่งฟังเป็นกรรมการเลย
เออ
เออเออเออ
เออ
<laughs> ก็ดูว่าเออถ้าถ้าดีก็ก็เก็บไว้ถ้าไม่ดีก็แนะนำเพิ่มเติมเขา
อ๋
แล้วก็
อืม
อ
มากันใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยก็ยัง
อืมอืม
อืม
ทำอยู่ฮะทำอยู่
อืมครับผม
อืมแล้วขั้นตอนคือยังไงคะพอแบบว่าเราได้นักร้องมาไอ้ยได้ได้เด็กที่เราไปเอ่อ มาจากต่างจังหวัดเนี้ยเอ่อเห็นแววมาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ต้องมาเก็บตัวต้องมา
มาบ่มมาอะไรมาเออมา
เออไปให้ส่งเขาไป
มา train มันอะไรเงี้ยเออ
ร้องเพลงหรือไปอะไรขัดสีชวีวันอะไรอย่างงี้ก่อนไหมคะคุณพี่
ครับก็คือก็หลังจากที่เรามองแล้วว่า สมมติมีสัก คนนี้คนนี้หรือว่าสามสิบคนที่เราคัดมาเนี่ย
อืม
<coughs> โทษนะ
อืม
เราก็ต้องขั้นตอนต่อไปคือการที่จะทำยังไงให้น้องเขา ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตรงนี้
อืม
หนึ่งเบื้องต้นเรามาพูดคุยกันก่อน
อ่า
เหมือนกับมาเวิร์กช็อปกัน
อืม อืม
อืม
ว่าจะทำอย่างนี้นะอยู่วงการต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อาจจะมีการเป็นร้องเพิ่มเติมเต้นเพิ่มเติมหรือว่าบุคลิกต่าง
เราต้องส่งไปเรียนหมด
ๆครับ
ส่งไปติวไปเรียนหมดไปอันนี้หมด
ใช่ใช่ใช่ฮะถ้าเกิดเราสกรีนแล้วนะฮะ
อ่าสมมติเราเอาคนนี้แน่นอนแต่ว่าน้องอ่อนด้านนี้
ค่ะ
ครับ
ไปเสริม
เราก็เสริมไปเสริม
ใช่ฮะ
อืม
ไปเป็นจุดๆไป
ใช่ฮะ
นะฮะมันก็เหมือนกับการที่จะต้องเหมือนแบบน้องก็เป็นสินค้าอย่างหนึ่งที่เราต้องไปลงทุน
เออใช่
ไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาขาด
ถ้าเกิดพูดอย่างนั้นก็ก็น่าจะใช่แต่เราอยากจะให้ คนดูได้ในสิ่งที่ดี
อืม
ก็คือต้องเติมแต่ถ้าน้องเขาไม่พร้อมไปแล้วไม่มั่นใจมันก็ไม่ได้
อืม อืม ก็จบแค่ตรงนั้น
เพราะทุกวันนี้ศิลปินมันเยอะ
อืมนะคือเขาต้องมีต้นทุนมาก่อนนะ
ครับ